คือเรื่องของเวทีเสวนา
ใช่
สังคมไทยไร้แร่ใยหิน
ที่เรากำลังจะคุยกับ ท่านผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ครับ
ในเรื่องของการเสวนาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ท่านมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัย สิทธิสรัญกุล
ค่ะ
นะครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ
<laughs> ได้ยินแล้วค่ะ
ครับได้ยินชัดเจนครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอคะเรื่องของแร่ใยหินเนี่ยค่ะคนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยเข้าใจอยากจะให้คุณหมอเริ่มอธิบายให้คนได้ฟังว่าชีวิตของคนเราเกี่ยวข้องกับแร่ใยหินอย่างไรแล้วก็สถานการณ์ในตอนนี้มีแร่ใยหินอะไรเป็นส่วนประกอบบ้างคะ
ครับ ก็เรียนคุณสุพัชรินทร์พิธีกรแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ แร่ใยหิน มีอยู่หลายประเภทย่อยนะครับ
อืม
ประเภทหนึ่งที่ยังมีใช้อยู่ยังไม่ถูกแบนเราเรียกว่า แร่ใยหินสีขาวนะครับชื่อฝรั่งเรียกว่าไครโซไทล์นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนแร่ใยหินสี น้ำตาลและสีน้ำเงินนั้นถูกแบนไปแล้วนะครับ
อืมอืม
อันนี้ที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมก็จะมีอยู่ ผู้ที่เสี่ยงสัมผัสจะมีอยู่2กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือคนงานที่อยู่ในกระบวนการผลิต
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ สิ่งที่มีแร่ใยหินก็คือกระเบื้องนะครับ กระเบื้องมุงหลังคากระเบื้องยางนะครับ เนื่องจากคุณสมบัติสำคัญของแร่ใยหินก็คือทนความร้อนทนไฟนะครับ
อืม
อืม
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่ยังมีอยู่บ้างก็คือเบรกกับคลัตช์นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ มีการลดการใช้ในส่วนนี้ลงไปมากแล้ว
เบรกรถใช่ไหมคะ
อ่า
ผ้าเบรกรถใช่ไหมคะ
กลุ่ม ใช่ครับใช่ครับ
ครับครับครับ
อ๋อค่ะ
กลุ่มที่2ก็คือผู้สัมผัสที่เป็นประชาชนทั่วไป อันนี้ก็จากบ้านเรือนตัวเองที่เคยใช้ แร่ใยหินเป็นส่วนประกอบเป็นฉนวนกันไฟก็แล้วแต่แล้วก็มันสึกหรอเสียหายไปตามกาลเวลาก็อาจจะหลุดล่อนออกมานะครับ
อืม
หรือว่าในกระบวนการที่มีการรื้อถอน หรือว่าเอาไปทิ้งอย่างไม่ถูก หลักวิชาการไม่ถูกวิธี
ครับ
ผู้คนทั่วไปประชาชนทั่วไปก็อาจจะสัมผัสได้นะครับ ก็หมายความว่าแร่ใยหินนั้นยังอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรากลุ่มผู้สัมผัสก็มีประชาชนทั่วไปกับคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ
อืม
แร่ใยหินครับ
อืม
อืม
ทีนี้เราคนบริโภคทั่วๆไปเนี่ย สังเกตได้ไหมหรือว่ามีอะไรเป็นข้อสังเกตไหมครับว่าวัสดุอุปกรณ์ตัวเนี้ย มีส่วนผสมของแร่ใยหินหรือว่าเราต้องศึกษาเองครับคุณหมอครับ
ในส่วนกลุ่มใหญ่ที่สุดที่ใช้ในเชิงปริมาณก็คือกระเบื้องนะครับ กระเบื้องขนาดนี้
กระเบื้อง
ครับ กระเบื้องมุงหลังคากระเบื้องยางกระเบื้องปูพื้นครับ
กระเบื้องมุงหลังคาเนี่ยนะ
ปูพื้นด้วยเหรอคะ
อ๋อกระเบื้องปูพื้นกระเบื้องมุงหลังคาทุกตัวเลยใช่ไหมแทบทุกตัวใช่ไหมครับ
ก็จะมี ไม่ครับไม่ครับ ตอนนี้ก็หลายบริษัทก็ เลิกใช้แร่ใยหินแล้ว
อืม
ก็เหลืออยู่ในตลาดประมาณยี่ห้อเดียวแล้วครับ ก็มีส่วนแบ่งตลาดไม่ถึง 20%
อ๋
อื มอืมอืม
ครับ
แหมก็อุ่นใจยี่ห้อดังๆเนี่ย
ส่วนใหญ่นี่ก็เปลี่ยนไปแล้ว
ค่อนข้างจะปลอดภัยแล้วไม่มีแร่ใยหินแล้ว
อืม
อย่างนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ใน ตามของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคก็ให้มี ลักษณะคล้ายๆฉลากนะครับติดที่ผลิตภัณฑ์ในกรณีของกระเบื้องก็จะอยู่ที่แผ่นกระเบื้องกรณี
อ่า
เราเป็นผู้เจ้าของบ้านเนี่ยเราสร้างเราซ่อมบ้านเราอาจจะไม่ได้สังเกตตัวกระเบื้องนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่ได้สนใจตรงนี้แต่
อ่า
ค่ะ
ว่ากระเบื้องส่วนใหญ่จะปลอดใยหินแล้วในแง่ของ
อ่า
Market Share คือสิ่งที่ขายอยู่ในตลาดขณะนี้นะครับประมาณ 80% ไม่มีแร่ใยหิน
อ่า ณ
อืมอืมอืมค่ะ
ปัจจุบันนี้ นะครับ 80%ไม่มีแร่ใยหินแล้วและเราสามารถที่จะสังเกตได้นะที่สลากเขาจะบอกไว้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ โดยที่ฉลากผลิตภัณฑ์
อืม
คุณหมอครับ
ใช่ครับ
นี่ก็บอกเป็นความรู้กับผู้ที่
อืมอืม
อยากจะใช้วัสดุก่อสร้างโดยเฉพาะกระเบื้อง
ค่ะ
นะครับเพื่อปลอดภัยจากแร่ใยหินซึ่ง โทษของแร่ใยหินหรือว่าปัญหาที่เกิดกับสุขภาพเนี่ยหนักขนาดไหนครับคุณหมอครับ
ก็รุนแรงที่สุดก็คือก่อเกิดมะเร็งนะครับมีมะเร็ง
มะเร็ง
ครับมะเร็งเยื่อหุ้มปอดเยื่อหุ้มช่องท้องนี่เขาเรียกเยื่อบุนะครับเยื่อบุช่องท้องเยื่อหุ้มปอด
โอ้ อ๋อ อ่าฮะ
อืม
แล้วก็มะเร็งปอดนะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญคาดว่ามะเร็งปอดทั่วโลกนั้นประมาณมากกว่า 20% นั้นแร่ใยหินมีส่วนก่อให้เกิดแม้ว่า
อ่า
อืม
เราจะทราบดีว่า ตัวก่อโรคมะเร็งปอดใหญ่สุดจะเป็นบุหรี่ครับ
บุหรี่
อืมค่ะ
แต่ว่าแร่ใยหินมี
ก็ส่วนหนึ่ง
ส่วน
อืม
เพราะว่ามากกว่า 20
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณหมอขาแล้วสิ่งที่มันเข้าไปในร่างกายอย่างแร่ใยหินเนี่ยเข้าไปในทางลมหายใจใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ทางการหายใจถูกต้องครับ
หายใจ
อืม
ลักษณะอย่างยกตัวอย่างคนงานที่ผมยกจุดเสี่ยงสุดเลยก็คือกระเบื้องถ้ามีแร่ใยหินอยู่
เออ ครับ
เราจะเห็นคนงานนี่ตัดกระเบื้อง
อืมอืม
อืม
เวลาเข้ามุม
โอ
อ
เวลาที่เป็
้
ืม
นขอบนะครับ
อ่าฮะ
ค่ะ
เวลาเราสร้างซ่อมบ้านเราถ้าเราเคยสังเกตเนี่ยกระเบื้องแผ่นใหญ่ๆวางลงไปไม่มีปัญหาแต่ว่า
อ่าฮะ อือฮึ
ชิ้นเล็กๆที่ต้องเข้ามุม
อืม
นะครับ
ต้องตัด
ต้องตัด
กระเบื้องมุมหลังคาหรือว่ากระเบื้องพื้นต้องตัด
ค่ะ
อืม
แล้วหลายคนไม่มีความรู้ก็สูบบุหรี่ไปตัดกระเบื้องไป
โอ้
อ๋อ
นะครับ
รับเต็มเต็มเลย
อืม
ใช่ครับฝุ่นมันละเอียดมากนอกจากก็ใช้
อืม
หัวมอเตอร์พลังงานสูงในการตัดการเจีย
อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีฝุ่นเล็กมากออกมาแล้วก็สูบบุหรี่ด้วยไม่ได้มีการปิดป้องตัวเองใส่หน้ากากใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นก็จะรับสัมผัสไปค่อนข้างเยอะครับ
อืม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 
อืมค่ะ และได้ทราบว่า
นี่ปัญหาใหญ่ก็คือมะเร็งเนี่ยมีระยะ
ค่ะ
แฝงตัวนานมากนะครับมากกว่า
ค่ะ
20 ปีเพราะฉะนั้น ส่วนหนึ่งก็เสียชีวิตไปก่อนด้วยอย่างอื่นส่วนหนึ่งก็เลิกทำงานเหล่านี้ไปแล้วเราไปพบ
ยัง
อืม
คนงานที่ป่วยเป็นมะเร็งเมื่อไม่ได้ทำงานแล้วในขณะที่เขาไม่ได้ทำงานแล้วก็ทำให้
อ่า หลัง
มองไม่เห็นความ
อ่า
อืม
เกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงระหว่างงานที่เขาทำกับมะเร็งที่เขาเป็น
อ๋อ
อ๋ออันนี้ผ่อนส่งผ่อนส่ง
อ๋อ
คือตอนทำมายังไม่มีอาการ
ประมาณอย่างนั้นครับ
ไม่รู้
อะไรหยุดเลิกงานแล้วกลับไปอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วเอ้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นโรคเกี่ยวเนื่องจากการทำงานย้อนมาดูอ๋อ
อืมอืมอืม
แร่ใยหินนี่เองอ๋อ
ค่ะคุณหมอค่ะอันนั้นก็คือในส่วนของคนงานที่จะสัมผัสใกล้ชิดกับวัสดุนั้นแต่สำหรับคนทั่วไปล่ะคะประชาชนเนี่ยมีโอกาสใกล้ชิดยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อันที่หนึ่งสมมุติว่าเราอยู่ในบ้านเก่าที่สร้างสมัยที่ยังมีแร่ใยหินเป็นส่วนประกอบ
อ่า อ่า
อืม
หนึ่งมันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ
ค่ะ
ครับ
สองก็คือเวลาเรา รื้อถอนซ่อมนะ ซ่อมห้องนี้เราอาจจะไม่สามารถย้ายตัวเองและครอบครัวไปอยู่ที่อื่นเราอาจจะโอเคซ่อม
อืม
อืม
ทีละห้องสมมติบ้านเรามี4ห้อง
ค่ะ
อืม
เราซ่อมทีละห้องฝุ่นมันก็ออกมานะครับแม้ว่าช่างปิดยังไงก็ตาม
อ๋อ
อืม
อืม
มันก็มีโอกาสที่เราจะได้รับเข้าไป
อืม
สองก็คือใน บริเวณที่มีการรื้อถอนฝุ่นอาจจะฟุ้งออกไปในวงกว้างนะครับ
ครับ
อืมอืม
ครับ
วิธีปลอดภัย ก็มีในเชิงวิชาการก็คือใช้วิธีเปียกก็คือทำให้ กระเบื้องทั้งหมดนะเปียกแล้วก็แกะออกทีละแผ่นอย่าง
อืม
อืม
ระมัดระวังไม่ใช่ทุบโยนทุบโยนนะครับเพื่อ
เพื่อลดฝุ่น อ๋อ
อืม
ลดฝุ่นถูกต้องครับ
อืมอืมอืม
อื
นี้จุดอีกอันนึงก็คือเรื่องของความไม่รู้บางคนก็เอากระเบื้องเก่าๆที่ถอดออกมาไปปูพื้นปูโต๊ะบ้างโดยเฉพาะ
ม เออ
พี่น้องประชาชนที่ยากจนนะครับ
อ่าฮะครับ
อืม
เหมือนกับที่เราเคยเห็นเอาแผ่นโฆษณาหาเสียง
อืม
เมื่อพ้นช่วงหาเสียงเราอาจจะเห็นป้าย
เอา เอา
อืมอืม
เหล่านี้ไปเป็นผนังบ้านไปเป็น
ไปทำฝาบ้านบ้างเออ
อ๋อ
ใช่ครับประมาณอย่างนั้นนะนี่เราจะเห็นได้บ่อยๆหรือว่าไปทำโต๊ะตัวเล็กๆนั่ง
ครับ เออ อ่าฮะอ่าฮะ
อืมอืม
กินข้าวกินอะไรกันนั่นก็เป็นโอกาสที่เขาสัมผัส
อ่าฮะ โอ
อื
นะครับสุ
้
ม
ดท้ายก็คือจุดที่เขาเอาไปทิ้ง อย่างไม่ถูกวิธีอย่างที่เรียนไป
อืม
ครับ
สักครู่นี้นะครับบางคนก็เอาไปถมที่
ครับ เออเออ
อืม
นะครับเอากระเบื้องทุบๆมาถมที่นะครับบางที
เออเออ เออ
ค่ะ
ก็ ไป ใช้ซ้ำโดยที่ไม่รู้หรือว่าบ้านอยู่บ้านพี่น้องที่มีฐานะยากจนอาจจะอยู่ใกล้ที่ทิ้งขยะ
อืม
อืม
ที่
ครับ
ไม่ได้จัดการอย่างถูกต้องนะครับพวกนี้
อืม
ประชาชนทั่วไปก็จะมีโอกาสรับสัมผัส
อืม
แร่ใยหินครับ
อ่า
อืมอืม
ลำพังสมมติลำพังกระเบื้องที่มีส่วนผสมของแร่ใยหินเนี่ย สมมติเราเอาไปปูบ้านปูพื้นที่บ้าน
ค่ะ
ถ้ามันไม่ได้ไปทุบมันแตก มันจะมีโอกาสมีฝุ่นละอองขึ้นมา ทำให้เราสูดดมเข้าไปเนาะอ๋อมีเหมือนกันแต่น้อยนะ
น้อย
อืมอืม
ครับ
น้อยครับ
อืม
อ๋อมีเหมือนกันแต่น้อย
น้อยครับ
แล้วอย่างผ้าเบรกรถแล้วก็คลัตช์อย่างเงี้ยคะมันจะ
อ่าครับ
เบรกก็หนึ่งช่วงที่ คนงานเปลี่ยน ผ้าเบรก นะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนผ้าคลัตช์นะครับ
อืมอืม
นั่นก็เป็นจุดที่เขาเสี่ยงสัมผัส
มีโอกาส
อืม
ทีนี้เวลาเบรกมันอาจจะอยู่บนท้องถนนฝุ่นออกมา
ครับ ครับ
ก็อาจจะฟุ้งแต่ว่านั่นจะน้อยกว่าในกระบวนการผลิตหรือในกระบวนการตัดกระเบื้องที่ผมเล่า
อืมอืม
อืม
ให้ฟังสักครู่นี้นะครับ
อือฮึอือฮึ
อ่า
แล้วก็ถ้ามีช่วงหน้าฝนมันก็จะถูกชะล้างลงไปในน้ำเสีย
ครับ
อ๋อ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นปัญหาค่อนข้างน้อยแล้วก็วัสดุ ทดแทนที่ดีสำหรับการทำเบรกและคลัตช์ก็ออกมา
เริ่มมีมาแล้ว
ที่จะใช้ทดแทนได้มีมานาน
อืม
อ่า
แล้วครับวัสดุทดแทน
อือ
ครับ
ครับทั้งกระเบื้องทั้งผ้าเบรกนะครับมี
ฮึ
อืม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 
วัสดุ ทดแทนที่ต่างประเทศที่แบนแร่ใยหินแล้วเนี่ยเขาก็ใช้วัสดุทดแทนมา
อ่าฮะครับ
อือฮึ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องมุงหลังคานะครับ
อืม
อือฮึ
บ้านเราฝนตกหนักต่างประเทศมีหิมะนะครับ
อืมอืม
กองไว้หนักกว่าบ้านเราอีกเขาก็ยัง
ครับ
กระเบื้องเหล่านั้นก็ยังรับน้ำหนักหิมะที่หนาพอสมควรได้เพราะฉะนั้น
เออ อ่า
วัสดุทดแทนนั้นมีนะครับเพียงแต่ว่า รัฐจะ ซับซิดีหรือว่าจะ ใช้กลไกราคาให้มันถูกลง
อือฮึ
อืมอืม
หมายถึงว่ากระเบื้องที่ไม่มีแร่หินถูกกว่ากระเบื้องที่มีแร่หินได้ไหม
ครับ กระตุ้น
ค่ะ
นั่นก็เหมือนกับสมัยใช่ครับเหมือนสมัยที่เรา
กระตุ้นให้ใช้กัน
ใช้น้ำมันไร้สารตะกั่วช่วงแรกแล้วก็ซับซิดีให้น้ำมันไร้สารตะกั่ว
อ่า อ่
อืม
ถูกกว่าน้ำมันมีสารตะกั่ว
า
อืม
แล้วก็นำไปสู่การยกเลิกการใช้น้ำมัน
ใช่ ในที่สุด
มีสารตะกั่วในที่สุดอันนั้นก็เป็นประวัติศาสตร์เมื่อไม่นานมานี้
อ่า อ่า
อืม
นะครับหลายท่านก็คงจำได้ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้แร่ใยหิน
อืม
ที่คุณหมอแล้วก็เรากำลังคุยกันอยู่ตรงเนี้ย ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยมองว่า มันจะเริ่มหมด ไม่มี วัสดุที่ผสมแร่ใยหินเนี่ยได้สักอีกนานขนาดไหนครับ
ก็จริงๆเรื่องนี้ ผู้เกี่ยวข้องนักวิชาการแล้วก็ภาคส่วนต่างๆเนี่ยได้ ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะครับออกมาเป็น มติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเมื่อปี
อืม
ครับ
2553 นะครับมติสังคมไทยไร้แร่ใยหินครับ
โอ้โฮหลายปีแล้วนะคะ อือฮึค่ะ
ครับ
ก็ผ่านมา9 ปีก็ยังไม่แบนเพราะฉะนั้นปี
ค่ะ
62 นะครับ
อืม
เราก็นำเข้าสู่
62
สมัชชาสุขภาพแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งออกเป็นมติที่ 12.1 คือมติของปี 2562 นะครับเราขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็ ถามว่าจะแบน กรมโรงงานอุตสาหกรรมเคย ทำแผนนะครับ
อือฮึ
ว่าผลิตภัณฑ์หลายอย่างสามารถแบนได้ใน
ค่ะ
อืม
2 ปีหลาย
ค่ะ
อืม
อย่างสามารถแบนได้ใน5 ปี
อือฮึ
อืม
นะครับแบนนี่หมายความว่า ไม่ผลิตออกมาอีก
ไม่ผลิตเลย 100%เลยครับผมครับ
อืม อืมค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าถึงแบนก็ต้องเรียนย้ำอีกทีนะครับว่าของเก่าที่ยังอยู่
อ๋อ
อืม
นะครับหรือว่าอยู่ในลักษณะวัตถุดิบก็ดีกระเบื้องที่ยังไม่ได้ไปใช้ไปปูก็ดี
อืม อืมอืมอืม
อืม
หรือว่าที่ไปอยู่แล้วตามบ้านเรือนอาคารต่างๆก็ยังวนเวียนอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัว
อืม
อืม
อ่า
เราและเราก็
ค่ะ
ครับ
ยังเสี่ยงสัมผัสได้นั่นคือประเด็นที่พวกเรานักวิชาการค่อนข้างเป็นห่วง
ค่ะ อืม
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นต้องให้ความรู้
ครับ
ค่ะ
นะ
อืม
ความรู้ของ
ครับ
อันนี้มัน
ผู้ที่สัมผัสผู้ที่มีโอกาสสัมผัสแร่ใยหินเนี่ยต้องมีการป้องกันที่ดีด้วย
ที่เรายังแบนไม่ได้นี่เป็นเพราะว่าเรื่องของต้นทุนการผลิตหรือเปล่าคะ
ส่วนหนึ่งครับเนื่องจากว่าเราไม่มีเหมือง
อืม
แร่ใยหินพูดง่ายๆเราไม่มีแร่ใยหินในเชิงพาณิชย์เรานำเข้าทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาก็ได้สิทธิ
เรานำเข้าเหรอคะ อ๋อ
และสิทธิพิเศษทางภาษีที่ช่วยให้เขามีต้นทุนที่ถูกกว่า
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ผมถึงพูดถึงเรื่องซับซิดีว่าถ้ารัฐบาลอยากให้
อืมอืมอืม
ยกเลิกแร่ใยหินเร็วกว่าที่ผมพูด2ปี5ปีก็เพียงแต่ซับซิดีให้
ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีแร่ใยหินใช้
อ่าฮะ
เป็นส่วนประกอบอืม
วัสดุทดแทนนั้นถูกกว่า
อ่า
ถูกกว่า
วัสดุที่มีแร่ใยหินเท่านี้คนก็ต้องเลือกของถูกกว่าใช่
เพื่อให้ผู้ประกอบการ อืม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 
ใช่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 
ประชาชนทั่วไปผู้บริโภคมันก็ใช้ ระยะเวลาสั้นลง
อ่า
อืม
ผมเชื่อว่า
อ่า
อืม
ไม่ถึง2ปี5ปีถ้าคุณผลิตออกมาแล้วแพงกว่าคุณขายไม่ได้คุณก็ต้องเลิกนำเข้า
ครับ อืมอืม
อืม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 
จริงๆกลไกตลาดมันมีอยู่เพียงแต่ว่า
ครับ
ค่ะ
เรายังไม่เคยผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็
อืม
อ่า
เนื่องจากว่าผู้ผลิตที่ยังใช้แร่ใยหินนั้น เขา สูญเสียรายได้เขา
ใช่
อืม
ลงทุนไปเยอะเขานำเข้ามา
มันเป็นธุรกิจ
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
อืมอืม
มันเป็นธุรกิจเขาก็ต่อสู้นะ
ครับ
อืม
ครับให้ข้อมูลในเชิงตรงกันข้ามโน่นนี่
ครับ
อืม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 
นั่นเยอะแยะเราต่อสู้มาเป็นทศวรรษเราเห็นมาหมดครับ
อ่า อ่า
ค่ะค่ะ
อ่ะก็ว่ากันด้วยเหตุและผลและข้อมูลต่อไป
ต้องต่อสู้กันด้วยเรื่องสุขภาพนะคะ
นะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนะคนเราต้องรู้และต้องป้องกัน
อืม รู้ ค่ะ
นะครับส่วนว่าจะแบน100%เมื่อไหร่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็ว่ากันไป
อืม
เห็นว่าจะมีการจัดเวทีเสวนาใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ถูกต้องครับก็สมัชชาสุขภาพแห่งชาติปีนี้จะจัด 15-16 ธันวาคมนะครับซึ่งกำหนดจะต้องจัดทุกปีตอนนี้สมัชชา
อ๋อ ค่ะ
คณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติก็ให้แต่ละมติที่ต้องรายงานในปีนี้ของแร่ใยหินก็ครบ2ปีนะครับจาก62มา64เนี่ยต้องรายงานปีนี้เพราะฉะนั้นเราจัดสิ่งที่เรียกว่า Side Event นะครับ
ครับ
ก็ได้ความกรุณาจากกรมประชาสัมพันธ์ที่ช่วยเราจะ
ครับสัญญาณคุณหมออ่ะ
วันที่3นี้นะครับ
อือฮึ
3 ธันวาคมนี้
ก็ 3ธันวาคมครับ
จะมีเวทีเสวนา
ค่ะ
สังคมไทยไร้แร่ใยหิน ที่กรมประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
เชิญต่อเลยครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งใน4ประเด็นที่เราเน้นขับเคลื่อนใน ใน2ปีนี้นะครับ
อ่าฮะ
อันแรกก็คือให้ยกเลิกการใช้แล้วก็ทำงานวิจัยสนับสนุนนะครับ 2
อือฮึ
อ่า
ก็คือเรื่องจัดการรื้อถอนทำลายกำจัดขยะ
อ่า
ที่มีแร่หินเป็นส่วนประกอบอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับ3ก็คือให้ความรู้กลุ่มเป้าหมายและเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ประเด็นที่ 3นี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะทำวันที่3นี้
อือฮึ
แล้วก็เป็น side event เหมือนกับ
อ๋อ
เป็น เรียกน้ำย่อยก่อนประชุม
อืม
อ่า
สมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะครับ
อือฮึ
แล้วก็ประเด็นที่4ก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังข้อมูลผลกระทบนะครับซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับแพทย์เป็นส่วนใหญ่
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
การเสวนานี่จะมีคุยกันกับหลายๆหน่วยงานเลยได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับกิจกรรมก็จะมีจริงๆมีความคลี่คลายมีกฎหมายดีๆที่จะช่วยปกป้อง
อืม
พี่น้องประชาชนคนไทยจากการสัมผัสแร่ใยหินนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นของกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับของ กรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับของกรม
ค่ะ
ครับ
ควบคุมมลพิษ
อืม
หรือกรมควบคุมโรคเองนะครับ
อืม
เมื่อปี 2562 เนี่ยได้มีการออกพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ครับ
กำหนดให้แร่ โรคจากแร่หินนะครับ นั้นเป็น
ครับ
หนึ่งในโรคที่ต้องดำเนินการตามพระราชบัญญัติฉบับนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นภารกิจหลักของกรมควบคุมโรคในแง่ของการแพทย์และการสาธารณสุข
อืม
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับ
อือฮึ
ครับ
อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมเรียน มันมีแร่หินอยู่ในสิ่งแวดล้อมในรูปแบบต่างๆเพราะฉะนั้น
อืมอืม
ในแง่ของการก่อสร้างอาคารนะครับกรมโยธาธิการและผังเมืองก็มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับ
มีส่วน
อืมค่ะ
ครับ
เมื่อรื้อถอนออกมาแล้วจะไปที่ไหน
ค่ะ
อืม
กรมควบคุมมลพิษนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม อืม
เจ้าของพื้นที่ที่อาจจะ
อืม
มีบ่อขยะหรือว่าโรงงาน แปรรูปขยะทั้งหลายก็ต้องทราบกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็รายละเอียดก็เชิญฟัง ธันวานี้ครับ
ครับ
ค่ะ
วันที่3ธันวาที่เปิดเวทีเสวนาเนี่ย
อืม
ภาคประชาชนมีส่วนเกี่ยวข้องได้ไหมครับคุณหมอครับ
ครับได้ครับเข้าใจว่าเปิดทั้งเป็นไฮบริดหมายถึงว่ามีทั้งที่กรมประชาสัมพันธ์แล้วก็เข้าใจว่าเป็น
อ่า
Facebook Live นะครับ
อือฮึ
อ่าฮะ
ส่วนจะสื่อสารส่งคำถามเข้าไปได้อย่างไรผมเชื่อว่าทางกรมประชาสัมพันธ์จะช่ว
อือฮึ
ยดำเนินการให้เรื่องนี้ครับหรือว่า
อ๋อโอเค
ค่ะ
ถ้าในวันนั้นไม่จุใจจะส่งคำถามมาทีหลัง
อืม
แล้วส่งต่อให้คณะกรรมการจัดสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเราก็ยินดีครับ
ก็ได้ อ่าฮะก็มีช่องทางโดยตรงเลยก็ได้นะครับ
อืมค่ะก็ ทั้งออนไลน์ทั้ง on-site นะคะอืม
อ่าครับผมครับผม
ค่ะ ก็จะพูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหน่วยงานเองแล้วก็ผู้ที่ได้รับผลกระทบ
อ่า
ถ้าประชาชนหรือผู้ประกอบการที่สนใจจะร่วมฟังเสวนาก็เข้าร่วมรับฟังเป็นเรื่องของมุมมองต่างๆกฎหมายไทยไร้แร่ใยหินนะคะ
ครับ อืม อ่าครับผม
แล้วก็ยังมีพิธีประกาศเจตนารมณ์ยกเลิกใช้แร่ใยหินด้วยนะคะ
อ๋อ ครับผม
อืม
มีกี่ประเทศในโลกนี้แล้วครับที่เขาแบนแร่ใยหินแบบ100%มีหรือยังครับคุณหมอครับ
ครับ มีแล้วครับมากกว่า60ประเทศแล้วครับ
อื
มากกว่า60ประเทศแล้ว
มอืมอืม
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวอย่างให้กับประเทศอื่นๆที่ยังมีการใช้อยู่
ค่ะ
นะพิจารณาและเป็นแนวทางในการที่จะ หยุดยั้งการใช้แร่ใยหิน นะมาเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งภายในบ้านหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะลดปัญหาสุขภาพ
ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะสุดท้ายให้คุณหมอได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับก็อันตรายจากแร่ใยหินนั้นเป็น พิษภัยที่มองไม่เห็นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใช้ระยะเวลา แฝงตัวนานมากตั้งแต่รับสัมผัสไปหลายปีแล้วไปก่อเกิดอาการผ่านไป20กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นมันเป็นอันตรายที่แฝงเร้นอยู่
อืม
อืม
นะครับ
ครับ
เราพูดกันนี้เราอาจจะนึกไม่ออกว่าไอ้กระเบื้องมันมีฝุ่นออกมาได้ยังไงนะครับแต่ก็ถ้าจินตนาการตอนก็ตัดกระเบื้องหรือว่า
อืม
ตอนที่เขาทุบโยนเราจะเห็นฝุ่นที่ออกมาจากตัวกระเบื้องได้นะครับ
อืม
ครับ
โอกาสสัมผัสก็อย่างที่นำเรียนแล้ววิธีสำคัญที่สุดคือลดการสัมผัส
อืม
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 เพื่อลดโอกาสเกิดโรคนะครับ
ครับ
ค่ะ
หน้ากากทั่วไปที่ใช้กันปัจจุบันสำหรับ เป็นหน้ากากผ้าหน้ากากการแพทย์ยังไม่เพียงพอที่จะกรองฝุ่น
กัน โอ
อ
ของ
้
ื
แร่ใยหินนะครับอันนี้เรียนไว้ก่อนว่าโดยเฉพาะในกระบวนการ
ม อืม ค่ะ
เออ
อันตรายเช่นตัดกระเบื้องเพราะว่าเขาใช้รอบมอเตอร์ที่สูงมากฝุ่นมันก็จะออกมาละเอียดมากๆเลยนะครับ
อืม ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ลดการสัมผัสที่ดีที่สุดก็คือ ให้แบนคือไม่นำเข้ามาอีก
โอเค
แล้วก็จัดการที่มีอยู่ในประเทศในลักษณะวัตถุดิบกระเบื้องผลิตแล้วกระเบื้องที่ปูไปแล้วกระเบื้องที่รื้อออกมาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
อืม
ครับ
ที่มีแร่ใยหินเนี่ยอย่างถูกหลักวิชาการเพื่อลดการสัมผัสแร่ใยหินของพี่น้องประชาชนคนไทย
อืม
แล้วก็หวังว่าโรคจากแร่ใยหินจะไม่มากไปกว่า ที่เราพบในต่างประเทศนะครับปัจจุบันก็ยังพบในประเทศต่างๆที่แบนไปแล้วเพราะว่ามันมีเขาเรียกว่ามีแลกคือมีช่วงหลังจาก
ผลข้างเคียง อืม อืม
ใช้ไปพีคไป 20 ปีถึงจะมีพีคของผู้ป่วย
อืม ครับ ครับ
อืม
เราเห็นอย่างนี้ในสหราชอาณาจักรในญี่ปุ่นในเกาหลีมาแล้ว
ครับผม
อืมค่ะ
นะครับซึ่งเขาแบนก่อนเราไปหลายปี
อือฮึ
เพราะนั้นของเราว่ากันว่ายังไม่ถึงพีคดีนะเพราะเรายังใช้กันอยู่
อืม
อืม
นะครับก็หวังว่า ประชาชนคนไทยจะปลอดโรคจากแร่ใยหินครับ
ครับผมครับผมเอาละครับขอบพระคุณ
อืม ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับท่านครับ เป็นเสียงให้สัมภาษณ์ของศาสตราจารย์นายแพทย์พรชัยสิทธิสรัญกุลนะครับท่านเป็น
อนุกรรมการขับเคลื่อนและติดตามมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพสังคมและสุขภาวะนะคะ
ครับวันที่3ธันวาคมนี้ครับจัดเวทีเสวนานะครับสังคมไทยไร้แร่ใยหิน
ค่ะ ก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ที่กรมประชาสัมพันธ์ 9:30 นถึงเที่ยงนะคะ
ครับ
แล้วก็สามารถชมการถ่ายทอดสดร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ Facebook ของสช.สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติค่ะ
ครับผม